อุ้ย กันน้ำ ทุกคนวันนี้ใหม่เพิ่งได้เจ้าสเปรย์ตัวนี้มาแบรนด์ Rocker เป็นสเปรย์กันน้ำกันแดดกันฝุ่นใช้ได้ทั้งวัสดุหนังและผ้าต่างๆ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลย ใหม่จะฉีดห่างรองเท้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ หลังจากนั้นพักให้แห้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะทุกคนควรฉีดซ้ำอีกสักรอบ แล้วทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง สเปรย์แห้งแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันเลย ทุกคนเห็นไหมคะว่ารองเท้านะคะ น้ำไม่ซึมเข้าเลยนะทุกคน คือน้ำมันกลิ้งอยู่บนรองเท้าเลยค่ะ
Wow.
ใหม่ลองหลายรอบแล้วนะ มันไม่เข้าจริงๆอะทุกคน ดีมากๆเลย นอกจากสเปรย์ตัวนี้นะคะ จะป้องกันการซึมซับแล้วยังป้องกันไรฝุ่นแสงแดดยาวนานถึง สิบสอง เดือนเลยนะ เห็นแบบนี้แล้วเราก็ชื่นใจนะคะทุกคน จะได้ยืดอายุการใช้งานของรองเท้าไปอีกนานเลย สำหรับใครที่สนใจสเปรย์ตัวนี้นะคะ ของแบรนด์ Rocker เดี๋ยวใหม่แปะพิกัดเอาไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะคะทุกคน อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดกันด้วยนะ